เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เรา
มาแล้วค่ะเด็กๆสระแรกของเรานะคะสระ
เรียนสระอะไรกันบ้างค่ะลูกเริ่มเลยนะคะ
อะไรคะลูก เอือ ใช่ไหมคะ เอือ ออกเสียงตามครูเมย์ด้วยนะคะลูก เอือ เห็นไหมคะ อ เอือ เอือ สระที่สอง สระเอือ เห็นไหมคะ เอือ นะ เอือ นะคะ เอือ แล้วก็ เอือ นะคะ เอือ นะ เอือ สระที่สาม นี่ค่ะ เออ เห็นไหมคะ เออ นะ เออ นะ สระที่สี่ นี่ อันนี้มาคู่กันนะคะ ขออนุญาตมาคู่กัน เพราะว่ามันอยู่อีกกล่องนึงค่ะ ไม่เจอนะ เออ อ่ะ เออ เออ อันนี้ เอือ เห็นไหมคะ เอือ เอือ นะคะ นะ อีกทีนะ อันนี้อะไรคะ เอือ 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 แล้วก็เอือ เอือ เอือ นะคะ อีกที อีกทีนะคะลูก อันนี้อะไรคะ เออ แล้วก็ แทม เออ นี่เห็นไหมคะ เออ นี่นะ เออ นะ เออ นี่แหละ เออ นะคะ แล้วก็ เออ เห็นไหมคะ เออ เนี่ย เออ สั้น เออ ยาว เห็นไหม อันนี้ก็ เอือ สั้น เอือ ยาว เอือ สั้น เอือ ยาว นะคะ นะ
ค่ะหลังจากที่เราได้สระแล้วนักเรียนลองมาฟังเพลงสระเออกันนะคะลูก
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาผสมกันเป็นเออ อาหาเธอละมา มาสมาก็มีสระอา กะพาเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระอา เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออเชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเออ เชิญเพลินเกินเนินเดินเปิ่นบังเอิญล้วนเป็นสระเออ เออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เออนั้นมีตัวสะกดออ่างละลดแปลงรูปอีแทน เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเออ เคยเลยใบเตยเนยเอ่ยเฉยเมยล้วนเป็นสระเออ เออนั้นนะเกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลย เออนั้นนะเกยสะกดออ่างละลดหายวับหมดเลย เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเออ เทินเทิมและเกิลคำเก่าโบราณล้วนเป็นสระเออ เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เออนั้นมีตัวสะกดออ่างไม่ลดจำไว้ให้ดี เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ
ค่ะ เพลงสระเออจบแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มบทเรียนกันเลยนะคะลูก เริ่มต้นจากสระแรกเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มสระกันเลยนะคะ วันนี้นะคะลูก เราจะมาเรียน 4 สระนะ ที่ครูเมย์เขียนให้ดูนี้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆลองหลับตาสิลูก ตอนอยู่ในห้องครูเมย์เคยให้หลับตาเราท่องสระใช่ไหมคะ ตอนนี้นะ เด็กๆลองหลับตาแล้วเด็กๆท่องสระมองสระตรงนี้ก่อนแล้วหลับตาลง แล้วนักเรียนลอง ท่องในใจสิว่า สระที่ครูเมย์ ให้นักเรียนจะเรียนในวันนี้มันมีสระอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกดูนะคะว่า นักเรียนจำได้ไหม ให้เวลาเท่าไหร่ดีนับ1ถึง5ดีไหม1 2 3 4 5ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะอ่ะสระแรกนะคะลูกที่เราจะมาเรียนกันได้แก่สระอะไรดูนะดูตามนี้เลยนะดูตามที่ครูเมย์เขียนนี้นะคะ อันนี้คือสระอะไรคะลูก สระอะไรคะ สระ เอือ ใช่ไหมคะลูกเอือ ใช่ไหมคะเอือล่างนี้นะคะ เอือ อันนี้อะไรคะ เออแล้วก็ เออเห็นไหมคะ เอือเอือ เออเออนะคะสระสี่สระวันนี้ค่อนข้างที่จะออกเสียงยากเพราะมันเป็นสระผสมแล้วเนาะ แต่ถ้านักเรียนท่องได้ครูเมย์ว่านักเรียนออกเสียงถูกต้องนะแล้วก็จำรูปสระมันด้วยนะคะมันอาจจะมีเยอะนิดนึงนะทำไมมีเยอะแยะหลายตัวก็ไม่รู้เนาะ ก็ต้องจำนิดนึงนะคะลูกอ่ะ ต่อมานะคะ รูปสระคือตรงนี้ใช่หรือไม่ใช่ไหมคะลูกใช่ไหมคะ ใช่อยู่เนาะใช่อยู่ไหมเอ่ยนักเรียน เห็นครูเมย์โยงลูกศรไหมคะมันคือรูปสระของมันใช่ไหมลูก อันนี้คือรูปสระนะที่นักเรียนให้ที่ครูเมย์ให้ท่องทุกวันทุกวันตอนที่เรามาโรงเรียนอะ แล้วก็ให้ไปเปิดสมุดหน้าสมุดหน้าแรก ตรงปกตรงของภาษาไทยด้วยนะแต่ละคนอาจจะมีถ้าไม่ใช่หนังสือสมุดรุ่นใหม่นะสมุดรุ่นใหม่มันจะไม่มีแต่ถ้าเป็นสมุดรุ่นเก่าที่ครูเมย์แจกไปพยายามจะหาสมุดรุ่นเก่าที่แจกให้เพราะว่า มันมีรูปสระอยู่ข้างหน้าสมุดเนาะมันก็จะท่องง่ายหน่อย นะคะ นักเรียนคะถ้ามันมีขีดตรงนี้จำไว้เลยนะลูกนะมันคือรูปสระนะคะลูกรูปสระนะ แต่ถ้ามันมีออ่างอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงกลางเนี่ยแทนขีดตรงนี้ค่ะลูกแทนขีดตรงนี้เลย มันคือคำอ่านนะคะลูกมันคือคำอ่านของสระนั่นเอง นะมันคือคำอ่านนะลูกนี่ไงนี่เห็นไหมคะเอาอ่างไปใส่เหมือนที่ครูเมย์บอกไหมเอ่ย เหมือนที่ครูเมย์บอกไหม เอาอ่างไปใส่มันก็คือตัวนี้นี่เองใช่ไหมคะ เนาะเรามาเริ่มสระแรกกันเลยนะคะสระแรกกันเลยเนาะสระอะไรเอ่ย สระอะไรคะ สระเอือนั่นเอง สระเอือเมื่อไม่มีตัวสะกดมันก็สะกดไปตามที่เราหลักที่เราเรียนมานั่นเองนะคะเมื่อมันไม่มีตัวสะกดนะเช่นคำว่า อะไรดีเอาคำว่าอะไรดี เตืออ่ะเอาตอเต่าใส่เข้าไป ตอเอือเตือ อ่านว่าอะไร นักเรียนก็เขียนอ่านว่าใช่ไหมคะอ่านว่าอ่านว่าอะไรคะเห็นตอก็ต้องใส่ตอใช่ไหมคะ ตอ เอือ เตือใช่หรือไม่ เนาะใช่ไหมคะ อ่ะอีกคำหนึ่งให้ จอ เอือเจืออ่านว่าอะไรคะลูก อ่านว่าก็ต้องเป็นอะไรคะจอใช่ไหม จอ เอือ เจือใช่ไหมคะใช่เนาะใช่อยู่นะเนาะลูกเนาะใช่อยู่นะเพราะว่าแต่ละสระเรามาตอนนี้ค่อนทางแล้วนะคะค่อนทางละเหลืออีกไม่กี่สระเราจะถึงจุดหมายปลายทางของสระพาเพลินแล้วนะ แต่ ตอนนี้ นะสระพวกนี้มันจะมีถ้ามันไม่มีตัวสะกดมันก็จะเป็นการเขียนแจกลูกอยู่ในตัวของมันเองก็ไม่เป็นไรไม่มีตัวสะกดนะก็เขียนไปตามนี้เลยนะคะแต่ถ้ามันมีตัวสะกดหลักของมันก็คือว่ายังไงคะลูกหลักของการเขียนที่มันมีตัวสะกดก็คือว่านักเรียนก็เขียนแจกลูกมานะคะแจกลูกมาแบบนี้แล้วก็มาใส่ตัวสะกดตามหลัง ถ้ามันมีวรรณยุกต์ก็ใส่วรรณยุกต์ตามท้ายมา เขียนมาค่อยๆเขียนค่ะเขียนพยัญชนะต้นก่อนพยัญชนะต้นนะสระอะไรแล้วก็อ่านได้คำนั้นอย่างนี้เนาะอันนี้คือไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไป สระนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะเพราะว่า คุณเมย์ขอเรียกว่าสระมีปัญหาเนาะเพราะว่าเวลามีตัวสะกดบางที จะมีการเปลี่ยนรูปบ้างลดรูปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวเนี้ยไม่มีเนาะไม่มีก็เขียนไปตามนี้เลยต่อมาสระอะไรนี่สระนี้แล้วครูเมย์ขอใบ้คำได้ไหมมาเล่นใบ้คำกันเอาไหม ดูนะครูเมย์จะวาดรูปอะไรนะดูซิ นี่อะไรนะดูซิเป็นรูปอะไรแล้วเนี่ย นี่ อะไรดี นี่ อะไรคะ อะไรลูก นี่ใครรู้ใครรู้คุณเมย์กำลังวาดอะไรเอ่ย นี่อะไรคะ นี่อะไรเอ่ยมาทายกันดีกว่าตัวอะไร ตัวอะไรดี ตัวอะไรดีคะ คำนี้ นี่ใครทายถูกคือคำว่าอะไรคะเรือนั่นเองใช่ไหมเวลาเราเขียนนะคะมันอ่านว่ายังไงเขียนดูนะอ่าน ว่า อะไรคะ รอใช่ไหมมันเป็นรอสระอะไรคะสระอะไรลูกสระเอือ เราก็ใส่เอือมันถึงมาเป็น เรือ เห็นไหม เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ นี่มันเป็นเรืออยู่ใช่ไหมคะ รอเอือเรือ เห็นไหม แต่ถ้าครูเมย์แอบใส่ตัวนี้เข้าไปล่ะ ครูเมย์แอบใส่ตัวนี้เข้าไป นี่ เป็นอะไรแล้วคะ รอเอือ รอเอือเรือ เรืออะไรคะลูก เรืองอ เรือง ถูกไหม เราก็ใส่ตัวงอลงไป แล้วครูเมย์ขอเพิ่มอันนี้ไป เป็นไม้อะไร ไม้เอก ใช่ไหมคะ ไม้เอก รอเอือ เรือ เรืองอ เรืองครูเมย์ลืมเขียนเรืองเมื่อกี้ ใช่ไหมคะ เรือง เรือง ไม้เอก ใช่ไหม ใส่ไม้เอกเข้าไปด้วย ไม้เอก เป็นคำว่าเรื่องเลย เป็นเรื่องเลย ใช่ไหม นี่ เป็นคำว่าเรื่องเลย ใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหม แรกเลยไม่มีตัวนี้ ถูกไหม ไม่มีตัวนี้ แล้วก็ไม่มีตัวนี้ เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ เป็นเรือ เป็นเรือปกติใช่ไหม เป็นเรือ คุณเมย์ใส่งองูเข้าไป หาเหตุใส่งองูเข้าไป เป็นคำว่าเรือง เห็นไหมคะ เป็นคำว่าเรืองตัวนี้ แล้วคุณเมย์ก็ใส่วรรณยุกต์เข้าไปอีก เป็นคำว่าอะไรคะ ไม้เอก เรื่อง ใช่ไหมคะ เห็นไหม สระเอือเมื่อมีตัวสะกดนะ มันก็เขียนไปตามนั้น มีวรรณยุกต์ก็ใส่วรรณยุกต์เข้าไป เรื่อง เรื่อง รอเอืองอเรือง เรืองไม้เอก เรื่อง เนาะ เรื่องนะ เรื่อง ใช่ไหมคะ เรื่อง รอเอืองอเรือง เรืองไม้เอก เรื่องนะ ชื่อเรื่อง บางทีเขาจะเป็นคำว่าชื่อเรื่องนะ คำนี้ก็เขียนแบบนี้ เขียนไปตามหลักก็เขียนแบบนี้เลยเนาะ ได้ไหมคะ ได้ไหมลูก ได้ไหมเอ่ย ได้ไหมคะ ได้อยู่เนาะ พอได้อยู่เนาะคะ เรียนมาแบบเยอะแล้วเนาะ ลองดูนะคะ ค่อยๆเขียนไปนะ ค่อยๆอ่าน ค่อยๆเขียนตามที่ครูเมย์อธิบายไป ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องรีบนะลูกนะ ไม่ต้องรีบเลยนะคะ ต่อมานะคะลูก ต่อมาเป็นคำนี้ ไหนดูซิ เราจะวาดรูปให้นะ ดูนะ ดูนะ เป็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจ ดูซิ นักเรียนดูเป็นเหมือนครูไหม เป็นอะไรคะลูก นี่ เป็นอะไร นี่ เป็นรูปอะไรคะ ว้าว เป็นไง เป็นรูปอะไรคะลูก เป็นเสือหรือเปล่าคุณแม่ไม่แน่ใจนะ ไหนลองสิเป็นคำนี้ ทายถูกไหม ดูให้เป็นเสือนะคะลูก ดูให้เป็นเสือเลยนะคะ ใช่ไหมลูก อ่านได้ว่ายังไง อ่านได้ว่ายังไง อ่านได้ว่า เอาใหม่ เอาใหม่ เขียนตรงนี้ เอาอันนี้นะ เอ๊ะ
ค่ะลูก
ท้ายคลิปค่ะพิเศษใส่ไข่เพิ่มให้เลยนะคะ
สระเออนะคะ สระเออมีอีกนิดนึงนะลูก ท้ายคลิปค่ะ ท้ายคลิปนะคะครูเมย์แถมอีกอันหนึ่ง นะคะ ท้ายคลิปเลย เดี๋ยวนักเรียนจะงง อันนี้ขอแทรกเข้าไปนะคะ อันนี้เป็นพิเศษใส่ไข่ให้นะคะ สระเออนะคะลูก สระเออ นะ อันนี้นะ อันนี้พิเศษแถมให้แถม เออนี่นะคะ ถ้าสะกดด้วย ยอยักษ์หรือคำแม่เกยนั่นเอง นะคะ ถ้าสะกดด้วยยอยักษ์นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ จะอย่างนี้เลยนะ เกย เคย เลย นะคะ เชย เมย นะคะลูก สะกดด้วยยอยักษ์นะคะ ออ่างตรงนี้จะหายไปเลยกลายเป็นยอยักษ์แทน นะลูกนะ อันนี้คลิปท้ายแถมให้นะคะ ใส่ไข่ให้ พิเศษใส่ไข่ให้ นะคะ นะนึกขึ้นได้ก็เลยมาแถมให้ไว้ก่อนนะคะ ส่วนคำพวกนี้สะกดแบบไหนคะ คุณเมย์สะกดแบบไหน สะกดแบบนี้ค่ะลูก ถ้าคำว่าเกย ก็อ่านว่า นี่เลยค่ะ กอ เออ ค่ะ เกอ เกยอ เกยออะไรคะ เกยอเกย นี่ เกยอเกย เห็นไหมคะ นี่นะ เป็นอย่างนี้นะ จำไว้เลยว่าสระเออ เมื่อมีแม่เกยสะกดก็คือยอยักษ์สะกดนั่นเอง ยอยักษ์จะมาแทนออ่างค่ะ แล้วก็เขียนสะกดเหมือนที่นักเรียนอ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ แถมให้ค่ะลูกแถมให้นึกขึ้นได้แล้วก็เลยเอามาแปะไว้นะ ก็เลยเอามาแถมให้มาเสริมให้เนาะ เผื่อไว้ค่ะ เผื่อไว้ ฟังผ่านๆไว้นะคะลูกเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลองฝึกทำดูนะคะลูก ทายซิว่ามันเป็นรูปอะไรนะคะ ลองดูนะคะ มันเหมือนไหมเอ่ย คล้ายๆเนาะลูกเนาะ ลองเล่นดูนะคะ เป็นของเล่นง่ายๆ ไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะลูก ไม่ต้องเข้าเซเว่น ไม่ต้องเข้าโลตัสเลย
เหมือนอะไรคะลูก เหมือนตัวอะไรเอ่ย
นะคะ ลองฝึกเล่นที่บ้านดูนะคะเล่นกับพี่กับน้องกับเพื่อนสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะลูก
เหมือนตัวอะไรไหม ต่อมา
อีกหนึ่งอย่างโผล่มาแล้ว อะไรเอ่ย บ๊อกบ๊อก
เหมือนอะไรไหมคะ
ใช่ไหมคะ เหมือนไหมคะ บ๊อกบ๊อก บ๊อกบ๊อก
ไปแล้วค่ะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่นะคะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดี